สบายดีพี่น้องคนงานทำมาแล้ว 2 4 6 7 8 เออลงมาพี่
เจ้ามาโลด
ได้ผู้เก่าสุภาพมาได้แม่อันนี้กัน พระเท้าคือบ้ารถเขามามันสิตันทางเขาเจ้านะ
รถเข้ามาพี่ก่อน
เออยังมาตันทางเขาเจ้าเธอมีรถใหญ่มาก
มีรถใหญ่มา
2 4
อยู่บ่ใครวิทย์ป้ามันละ
2 4 5ไปเบิ่งดูเฮ้ยไปเบิ่งดู
ป้าหันปั้นเขาแล้วก็ไปนี่
เออเดี๋ยวไปเองดอกเอา
ใจสิไปส่ง
ไปเบิ่งดูยังว่ารถต่ำน่ะโอ้ย
ตอนแรกกะบักใจไปส่งให้
ขึ้นมากินข้าวยาย
เอาว่าสิเอาบ่คนดำว่าซื้อ พวกไปหาแล้วบ่ได้ก็ไม่ว่าก็คอย
โอ้
คอยว่าเอาบ่คนนั้นคนดำนั่น แล้วเอาก็ไม่ห่มแล้วอ่ะ ไปนำแม่ห่มเขาบ่อยากไป แต่พวกคนงานแม่ห่ม
บ้านคนงานมาเดี๋ยวเขาก็อยากมาแล้วเต้ว่า
ก็แม่นอยู่หั่นนะ
แต่เห็นบ่ตามพ่อใหญ่ก็อยู่นำกันว่าเอาบ่คนดำ
ของเพิ่นว่าทีมงานนายห่มน่ะพลาย
เออแม่โฮมทีมงานแม่โฮมเพราะว่าแม่โฮมว่า เขาบอกเอาเด็กหน่อยโอ้ยกว่าเด็กหน่อยบ้านเด็กหน่อยหมู่คอยไปบ้านเพิ่นบ่ได้ติ
ขึ้นไปกินข้าวจังว่ากัน
คือเมื่อกี้เขาจังหวะกัน แลนใหญ่ๆขึ้นมาแล้ว
เขาเว้ากันนะเฮานะ
คือนี่ลมนั่นจนได้อยากพวกอยาก
หืมลบ
ต้นมือจะนอนเพื่อน
ล่มอยู่ไส
ทางมันขึ้นบ้านแล้ว
ลงมันมือ
ล่มอัน
เจ้าโทษ
เป็นแทนตัวเอง
เจ้าโทษมาเขายังอยาก
เมื่อคืนนี้พอดี7 โมง
เห็นบ่
เอาไปทำงาน
แม่นอยู่เฮามาหักมันไกลเนาะเฮาก็ขึ้นตามเวลาอยู่ได้หักต่อแต่ว่ามันไกล
ไกล
เออสิว่าตีเฮากะ บ่ได้กะ ถ้าว่าสิขึ้นเว้นกว่ามันก็กระโพดเนาะ
เออเจ้า
บ่ว่าบ่มันใหญ่
อือฮึ
บ่ว่าสิเป้าอันมาจากไหนคนงานไปค่ายเครื่องกันว่าได้ละ
เพิ่นสิถามลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวเพิ่นลูกสาวเราไปสวรรค์ห้องพาลูกไปเรียนภาษาดิ
อืม
จังมันลงมาแล้วบ่ขึ้นได้คืนนี่เฮาก็บ่จักเพราะเขานอนอยู่เฮือนป้าเขา เออแม่นคันเอากับโทบติลินดอกโทบเบอร์แม่นี่ก็ได้ก็เล่าบอก อืม
ให้เอาเลยโทรหาเฮาเฮือนแปะกัน
เออเคลียร์กันก็อันให้เขาเคลียร์กันก่อนแม่กับลูก เขาก็อยากให้ลูกเข้ามาจะก่อนเขาจะอยากถามรายละเอียด คันโทษถามมันก็บ่ละเอียด
ให้มันอี
แล้วมันอี
คนอยากมาลายก็ต้องมาใหม่เฮ้ย
คอยบอกว่าชุกเจ้าหันหามลงรถ
ที่ห้ามนะ
ย่านไป
เจ็ดคนบอกมานี่
อืม
โอ้
เรื่องคนไปแล้ว
7 คน แล้วป่าหนึ่งชามดำหน้าสี
โดย
คนบ่ไป
ว่า
โนมันบ่อยากลงไหมโนไปอยากไปแล้วอยากมาบ่ไปเลย
โนอยากไป
บ่กูยังไปพอผู้บ่าวมึงไปชนยังผู้บ่าวให้
แม่ห้องมาขโมยมา
บ่
อ้าวคือบ่าวเรามานำซะนะ
ห้องกับห้องมา
แล้ว ตาม
ไปได้ชามลูกกะ
บ่
เออแล้วลงหั่นบ่
อืม
เออ
ลงอยู่ไส
ลงนั่น ว่าน้องคนนี้
อยากมานะยางลบมาผมพักไปอีก
ลงเฮือนพ่อเฒ่าตาอันนี้
เอาคนงานเรามาส่งเด้อผู้หนึ่งนะ
พ่อเฒ่าตา ฮะ
ขาดเรื่อง
เออบ่มากก็บ่มาว่าซั่น
มาปรับ
เอาผู้เช้า
อืม
มา
ให้กะเขาก็
อยากมาเราก็เช็ดมา เขาก็มาพี่
แม่ว่าเอาซาม
มันเข้าบูใหม่เลยเพิ่นไปเข้า
กูอยากไปนะมึงได้มันว่ะ
มันบอกมันก็ว่ากูไปจะจากมึงได้มันว่ะ
เอาไปซะ
อันผู้นั้น
อืม
ลงสามบ่นะฮะ
เอออัน เด้อันผู้พยไว้สนใจอันนี้
เออแล้วกันเออ
ประตู
เออ
ห้องเฮาก็เว้ารายละเอียดว่าผู้โลกานั่นน้องชายสิเอาชุบเจ้าสามคนเด้อจูชุบเจ้านั่นแหละเราสิเปลี่ยนผู้ดำน่ะมาให้
ตายแล้วเนาะผู้นี้เพิ่นบ่ได้จักคนของว่าทีมงานแม่ใหญ่อันนั้นบัดเอามา30บัดสิอันให้ลาวอันเด้ในบ่อนข้างๆอันเด้
เขาบ่มาน้ำลาวไม่ผมค่ะ
บ่
เขาบ่มาเขาไปทางใหม่
โอ้
โอ้
คัน
พอใหญ่นี่เห็นกับตา
หูจักเนี่ยน่ะเฮาก็ให้ชุบเจ้าเอา
ใครดอก
เออ
ทีมงานชุบเจ้ามากะดี
พอใหญ่นี่เห็นกับตาคนเองแล้วว่า
อืม
บ่ไปบ่เขาว่าชุกคอยไปบ่อนใหม่
ห้องว่าสิเอาทีมงานตัวน่ะบัดนี้มันสิบ่เบิดโลกเฮาหั่นนะเฮาคือ
อืม
ครับ มืออื่นก่อน
มื้ออื่นก็ถามเคลียร์เขาหั่นไปนี่โลกามันเฮาดำหน้าอยู่นี่ก็จะเคลียร์เขาของเขาใกล้ๆนี่ค่ะ
อืม อืมให้พระเจ้าว่าถามให้แล้วก็ดัน
เออก็จังโทรไปหัก บ้านนี้ผู้ไปหับหันตี้บ้าน
เฮาก็ถามว่าจะสิเอาบ่ละคนเขาว่าไม่ห่มห้าอยู่
นี่แหละกูไปหับกันนี่แหละรถกูจะดีแหละ
ชื่อว่าได้ก็ชุเจ้าว่าไม่ห่มมันทะบิด
รถน้องสาวใด
อันแม่อุ่นว่าซั่น
มันบ่แม่นรถเฮานะ
บ่ไม่อุ่น
เอออันนี้ได้
โดย
เอาก่อนแล้วมา
ยืมลาวรถเฮามันแก่หลายคนบ่ได้หั้นล่ะบ่ไป
บอกแล้วเราให้เราเคลียร์กับน้องเท่านั้นแหละ
คันว่าเมียบักแป้กับอีบุญเนาะ
อืม
เออคันเคลียร์นั่นเข้าใจไปแก่ให้ก็ได้
ไอ้นี่คือห้าแล้วเด็ก
ว้ายก็ว่า
ลูกเคยหานี่ไปแก่ให้ก็ได้ว่าจะตัว
เออ
แล้วมาถามกัน
ตาสีแก้ๆว่า
พี่เครื่องบ้านพี่
และอั
เดือคำ
นมาพี่นั้นบ้านได้ในหับเอาค่ะมาหลายอีกบ่
หลายบุญ
และช่วงเฮานี่แม่โฮมมาแล้วบ่เอารถเราเต็มคน
ที่ว่าไปสาขาไปสาขามัน
เอารถไทยผู้นี้มาส่งมันบ่อยากให้รถเราประมาณมันสิช่วย
แม่น
คอยเอารถไทยมามือนี่
เออ
แล้วแต่ช่วงเจ้าคืออันนั้นแหละค่ะ
แม่นมีผู้มาส่งแล้วมาเลยแหละ
เออ
เออพ่อมึงกูไปจิก
ไปเอาไปเลยไปเพื่อนเขาว่า
ใจ
ไปก็ไปนั่นก็ไม่ไง
โอ้ยลาไปขอตอนน้ำเถาบ่
ดื้อ
เขาโทรหาเจ้า
ลูกเอ
ดื้อจนบ่
บ่ติด
อ
นั่งไปเอากะเมื่อ
โทรหาเพราะว่าปิดเครื่องให้ยัง
เออ
เปิดเป็นปิดแต่คืนนี่บ่เฮาหากะเปิดเมื่อกี้นี่
ปิดแต่คืนนี่ห้องพ้นโต๊ะกะเด้
ถ้าโทรหาเจ้าจะเห็นอยู่
คือบ่ได้เห็น
คือว่าสองสายโทรเบอร์ผิดบ่
บ่ได้เห็นขึ้นไหนบ่ได้มี
เบอร์จะตั้งโต๊ะบ่ เออโทรผิดเบอร์แล้วซะนะ
มือถือ
เออมืด
สัตว์สองสาย030
020ของเฮา
พอเท้าอันพอเท้าตาโทรมาว่าคนงานตัวยังบ่เห็นเด้อแล้วสิโทรถามว่าเจ้ามาเฮาแซ่แล้วแม่
เราถามเฮาอยู่ว่าเห็นบ่แม่ใหญ่โทรหาบ่นะนี่โทรศัพท์นี่
อืม โทรตั้งสองสายแม่โทรผิดเบอร์แล้วแม่ลงท้าย 76นะเบอร์ไผ
อืม
ของเฮาเลยถ่าย
ฮะ
03
โอ้ยผิดเบอร์อลีซะนะ
03 76จักเบอร์ไผแล้ว
ทีเดียวนี่
76903
030 030ลงท้ายหา76
บ่แม่นบ่
จักไผ
โทรสองเบอร์สามเบอร์
ไม่ใช่โทรหาเขาได้ใช้เบิ่งว่าไม่ใช่บ่ว่านะเขาว่าคอยพังเชียงโทรศัพท์บ่มีนะมาเบิ่งใช้บ่ได้ครับบ่มี
จักเบอร์ไป
จักบ่จัก
มีแต่คอยในโทรหาแล้วแล้วปิดโทรศัพท์
แล้วก็จะที่โทรกลับมาอยู่แล้ว
อืม
ฮะก็เบอร์อันอีเมลพอดีฮะก็โทรแล้วเป็นเสียงเสียง
เอออัน เออมักผีกอันบ่าวทรายครับ
ป้าอันป้านินกินได้เบ่ทุกคนอยู่ต่อแม่
เอามาให้
ได้ได้ได้
เออฮะว่าตอนเที่ยงฮะเสียนเผาปลานินกับตำบักหุ่งเอาเนาะ
ยายนี่ก็กินได้ครับตาย
เออ
เออ
ก็นี่แหละบอกกินได้แล้วบอกกินหมูกินอันนี้แล้วบอกกิน
เผา โอ
เออป้ลานิ่นน่ะเรากินได้เออแน่
ข้าวได้
ตอนเที่ยงน่ะเผาปลานินกับตำบักหุ่งเอาเนาะ
กินยังก็กินนะบ่ได้ว่า
แม่นน่ะหกอันเจ็ดคนหนึ่งเนาะแม่น
หายังให้กินก็ได้
อืม
สิว่าสิตำบักหุ่งกับเผาปลาแล้วแม่ อาจารย์คือมาเหรอเฒ่า
ไผมา นั่งนุ่นมาบ่
ไปส่งคนงานพะเนี่ยมาเห็นแบบพี่น้องเอ้ย ขอให้แม่นที่เทิน โอ้ย วายนะวาสนาคุณมันพอสำนี แค่มากก็นึกว่าเฮ็ดปวกเฮ็ดเปียก อุตส่าห์เปิดคลิปแลนเต้นโด่งๆมาใส่ ฮึ ฮึ มันเคยออกก็บ่ออกเนาะ สมพ่อมาคิดตัวให้กันแลนอีก ไปส่งเขาเจ้าดำหน้าพี่น้อง สอกไปเอาคนให้แม่น้องดำอีกคอให้แม่น้องดำได้3คน ว่าทวิตเนี่ยมากบ่ทวิตเนี่ยมาครบคนแล้วพี่น้องทวิตเนี่ยมาครบแล้วพี่น้องแม่น้องดำน่ะก็ได้ว่า10คนเพราะว่าทีมงานเฮามาเมื่อวานนี่นะเฮาเอาแถวเฮาเอาบอกเขาเจ้าว่าเอาเท่า6คน เพราะว่าพอเฒ่าตาเพิ่นไปเอาได้พี่น้องพอเฒ่าเพิ่นไปเอา
ว่า
เฮาบ่ได้ไปเอาเฮาละฝากให้เอามาให้6คนทั้งคนเพิ่นได้ทั้งหลายหลายน่ะเจ้านะเพิ่นน่ะตืม บาดนี้ ตะกี้มื้อคืนวันได้30เนาะบัดมามื้อเช้านี่แหละเขาเจ้าบ่มานำ ได้แต่เช้ากูคนพี่น้องมาเพิ่นก็เอา 18
ใจดิ
อ้วนแท้เนาะ มาเพิ่นเอา18บ่
แย่
มาให้เฮา7คนบัดนี้แล้วแม่น้องดำเพิ่นสิบ่ได้แล้วนี่แล้วขอนำเพิ่นอีก3คน สิไปเอามาให้แม่น้องดำ3คน บัดทางนั้นเพิ่นมีแต่อยากลกกะบัดเขาเจ้าบ่อยากดำเพียงเจ้าเขาเจ้าบ่อยากดำพี่น้องลกกะแล้วมันได้หลายกว่าดำ
เมื่อวานมาว่าเลยได้300,000ตาย
โอ้ เฉพาะโลกะเบิดล้านกว่า
เออ ก็นั่นแหละ อันนี้ ของมันน่ะน้ำลกง่ายเขาลกง่ายเขาลก
บานิก้าเขาเจ้าพันโลกง่ายนี่เขาเจ้าอะไรอย่างมาแต่โลก เขาก็เลยบอกแม่น้องด้าว่าเขาสิโลกให้เขาโลกไว้โลดมื้ออื่นแล้วเจ้าก็จะเอาคนงานมาไหม
บนแลนไหว แล้วบนแลนไหวล่มนะอีกบอก
สิว่าคนงานใหม่เพิ่นล่ะนี่พี่น้อง
ไม่ตั้งกันดิ
เอามาส่งให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง3คน เป็นคนนั่นแสงตาสั่นบ่พี่น้องอยากถามเนาะพี่น้องเวลาแดดออกแดดหนาฮะนะมันสิยื้อเข้ากันพี่น้องเห็นบ่แนมออกแดดจะแจ้งนี่มันบ่ได้เวลาแดดออกมาสิ จังสีขาวคิ้วนี่ก็ฮูบค่ะจังสีพี่น้อง แนมออกแดดบ่ได้เขาจะเอิ้นว่าสายตาแพ้แสงบ่หรืออีหยัง หรือสายตาสั่นเขาว่าสายตาสั่นแบบบ่แม่นแนมก็แนมไกลอยู่ เวลาถึงแสงแล้วมันบ่ได้นะพี่น้องมันย่นเขา แน่มาเห็ดปวกให้พี่น้องก็จะมีวาสนา เห็นขาวๆแบบแบบพ่ออยากแหลนลงไปใส่มันดูคือเนี่ยเราจะหัวจะหัว ลงไปแบบบ่มีหยัง
ในเงินมาสิมาดำนะ
มีเรื่องสองมาดำหมูเขาเจ้า ได้ขี่รถคันนี้คันเก่าอีกแล้วพี่น้องบ่เคยลืมพี่น้อง
นี่แหละครับ
ตั้งแต่ม่านยุกิพี่น้องรถคันนี้พาไปหอบพี่ได้นี่รถไม่ใหญ่เคี้ยวนี่พี่น้องเลย
จ้า
อนาการหัวร้านมัน แต่หายเอาไป หันไปหนีไปชี้ไกลๆ มีแต่ขี่ขั้นนะเลยเนาะ
อืม
ไปเบิ่งหมอลำหลอกหมอลำเรื่อง ขี่เถาขั้นแล้วตะกี้มันพันเพปานนี้ มันยังดีเบิดควันผู้แนวของเบาใจขี่ผัดในพื้นอันนี้ก็เป็นสิให้เปื้อน
ยังอยู่ดี
มากก็แกะออกไปล่างไปเสร็จ ต้องเปิดเป็นคนแพงโหลดเนาะ เบาะแบะกันเป็นสีมุมเนาะนี่ทั้งหลังน่ะก็เป็นสิเป็นนั่นคนหนังคนนอนก็ได้จังเป็นหยังทั้งมิ้นทั้งเน่า แว่นก็สิออกแล้วประตูก็หักกับเพเบิด บ่ได้ไปจับปีหนึ่ง
นี่ เองไก่
ตะกี้กระจกมาบ่ได้ใช่ไหม มันได้ไปแพงเอากระจกบ่ได้เอาขึ้นได้
บ่ได้ไปจับปีหนึ่งผู้ที่จะสิกลายเป็นรถเพ ตะกี้ขี่มานี่ล่างพี่น้องเอ้ยล่าง ไปเท้าให้มาขี่ให้ยืมกับสำรวจเจ้าของและแพงพี่น้องเอ้ย แต่เป็นคนแพงรถอยู่แล้วเนาะ ถ้าเกิดลูกเกิดเต้าก็ไม่แต่รถคันนี้แหละ
เกดาข้าหมู อย่าฆ่าหมูอย่าฆ่าหมา อย่าฆ่าหมานี่เนาะ
นั้น พี่น้องเอ้ยสำนิทเลยจ้า
นอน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  นอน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 